วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปร่วมบุญใหญ่ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีกันที่วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงิน อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร ซึ่งในขณะนี้ทางวัดได้ดำเนินการบูรณะอุโบสถหลังนี้อยู่ค่ะ โดยได้มีพิธีตอกเสาเข็มเอกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายทางวัดท้ายน้ำได้ประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการบูรณะอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรขณะนี้ได้ดำเนินการในการสร้างบูรณะอุโบสถหลังนี้โดยความคืบหน้าตั้งแต่สองเดือนที่แล้วได้ดำเนินการตอกเสาเข็มเอกมาจนถึงปัจจุบันนี้ความคืบหน้าคือคณะช่างได้ดำเนินการหล่อเสาเข็มและจะดำเนินการเทพื้นเพราะฉะนั้นในขณะนี้ก็มีญาติโยมบางท่านบางคนที่มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญมาในการเป็นเจ้าภาพเสาเข็มเอกมั่งเสาโบสถ์บ้างแล้วก็อุปกรณ์ในการก่อสร้างหรือบูรณะอุโบสถหลังนี้บัดนี้ก็ได้ดำเนินการมาโดยตลอดก็มีความจำเป็นในการที่เป็นสังฆกรรมที่ทางคณะสงฆ์ที่ทางพระสงฆ์เราได้ยืนอยู่ยาวถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยอุโบสถท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างโบสถ์ของวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินนั้นก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันเพราะขณะนี้คณะช่างก็ได้ดำเนินการมาถึงปัจจุบันนี้ตามที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้แล้วก็จะได้ดำเนินการสร้างบูรณะอุโบสถนี้สืบต่อไปเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนาบุญในการบูรณะอุโบสถหลังนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ณที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรได้ทุกวันทุกเวลาก็ขอเจริญพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นกรรมการของวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินแห่งนี้มาหลายปีแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันจะได้ขอเรียนเชิญ พี่น้องที่มีจิตศรัทธาให้มาร่วมบูรณะอุโบสถหลังเก่าของวัดท้ายน้ำซึ่งตอนนี้ทางวัดของเราต้องใช้งบประมาณ และก็ปัจจัยเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ที่เราจะบูรณะอุโบสถหลังนี้ เพื่อที่จะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ลูกหลานที่อยู่ข้างหลังของเราได้มาอุปสมบทได้สืบทอดศาสนาของเรา การที่เราจะบูรณะอุโบสถในครั้งนี้นะคะ อยู่กันประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ ปีหรือร้อยปีนะคะ เราถึงจะได้บูรณะอุโบสถขึ้นมาแต่ละหลังแต่ละหลัง ในการบูรณะอุโบสถครั้งนี้เราก็อาศัยปัจจัย พ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบูรณะอุโบสถด้วยกันนะคะ ฉะนั้น ในวันนี้ดิฉันก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาทั่วประเทศได้มาร่วมบูรณะอุโบสถขอเชิญชวนนะคะที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรและมากราบไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และก็มากราบไหว้หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ที่สุดที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
คุณผู้ชมคะ การบริจาคทานรวมไปถึงการให้และการแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นจำนวนมากหรือจำนวนน้อย นับว่าเป็นการสั่งสมบุญอันบริสุทธิ์ และก่อให้เกิดเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ จากการที่เราได้เป็นผู้ให้ และเป็นผู้ที่เสียสละ และผลของบุญนั้นก็จะส่งเป็นแรงบุญแรงศรัทธา ก่อให้เกิดความสุข สุขทั้งผู้ให้ และสุขทั้งผู้รับ สอบถามรายละเอียดวัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงินได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ